นักเรียนทั้งหมดความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะ คุณครูค่ะ
สวัสดีวันจันทร์ค่ะนักเรียนทุกคน เป็นไงกันบ้างคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดนักเรียนได้ไปช่วยผู้ปกครองทำงานไหม หรือว่าเราเล่นเฟซกันอยู่ที่บ้านครูเห็นโพสต์เฟซกันใหญ่เลย เป็นไงบ้างคะลูกปลาไปไหนมาคะ
เราเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านค่ะ
โอ้เล่นเยอะไม่ดีนะลูกปลา พวกเราทุกคนเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม คนนั้นนะคะ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
รู้ไหมทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น
ไม่รู้ค่ะ คุณครูคะอะไรติดอยู่หลังคุณครูเหรอคะ
เฮ้ยเอาออกให้กูหน่อยมองไม่เห็น
ทอฝันตัวเบิ่งนี่ดู
เบิ่งอีหยัง
ตัวเห็นคนนี้ได้ยัง ตัวเฮ็ดแบบนั้นอีหลีบอก
เฮ้ยเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นอีหลีเด้เฮาแค่เอาใบไม้ออกให้ครูซื่อๆสร้างเขาเดี๋ยวเขาก็ลืมเอง
ตัวต้องไปแก้ข่าวเด้อ
เฮงเบิ่งเอ้ย น้องท่อฝันคือจะหักเถอะวะ
เออวะ
ได้จักเทื่อคือจะเป็นบุญคุณเนาะ
แม่นอยู่
อายบอกอีหลีบอก
อีหลีอะเนาะ
เดี๋ยวหลังเลิกเรียนมื้ออื่นนี่เดี๋ยวน้องจัดการให้
โอเค จัดไป
เอาตัวนี้มาบวกตัวนี้ก็สิได้ตัวนี้เด้อ
ว่าคือ
ครูไง เราควรสิไปตามที่เขานัดดีบ่ เพื่อสิได้รู้ว่าไผที่เฮ็ดให้เราเสียหายแบบนั้น
บ่ได้เด้ถ้าเขาตั๋วเธอไปทำร้ายตัวสิเฮ็ดแนวใด เอาจั่งซี้บ่ตัวตอบตกลงไปแต่บ่ต้องไปตามนัด ตัวรู้บ่ซุมื้อนี้โลกโซเชียลมันเป็นตาย้านคือหยังนี่
โอเค บ่ไปก็ได้
ถ้าโดนน่ะดิคือเห็นน้องทอฝันมาเทื่อ ตัวอ้ายบ่นี่
บ่ได้ตั๋วได้หล่ะเดี๋ยวน้องทักตามแป๊บนึง เขาถูกทอฝันตั๋วเลยล่ะคันซั้นเรากลับกันเนาะ
นี่กลับจะจังไดบ่ง่ายมาทางโดน เบิ่งไปเบิ่งมา ตัวกระตาหักอยู่ดิ เฮ้ยจัดการ เฮ้ย หุบปาก หยุดหุบปาก